สวัสดีครับทุกคน วันนี้กับคลิปซีรีส์ตกปลา EP 37 เย่ วันนี้เราจะไปทำเบ็ดโพไซดอนกันนะครับ ตอนนี้เรามีตังค์2,948,447 อันนี้คือเราฟาร์มเวลมาถึง 257นะจาก EP ที่แล้วที่เราไปชั้นที่ 3 แล้วเราก็ฟาร์มชั้นที่ 3 อย่างโหดก็เลยได้อันนี้ก็เลยตกชั้นฟาร์มชั้นที่ 3 เรื่อยๆ และตอนนี้เพื่อนแนะนำว่าเบ็ดโพไซดอนเท่มาก และเราจะไปเอาเบ็ดโพไซดอนกัน แต่ขั้นตอนแรกเราต้องถวายปลาน่าจะประมาณ เดี๋ยวเราขออันนี้ก่อนละกัน 6ตัวประมาณ6ตัว แต่ตอนนี้มันต้อง เดี๋ยวเราบอกให้แล้วกัน มันต้องเอา จีซุน ถ้าเราอ่านผิดขอโทษจีซุน shark Ice Shark White Shark Whale Great Shark Ancient Megalodon แล้วก็ Hammerhead Shark ก็คือเรามี ตอนนี้เรามี Whale Shark คือ อันนี้เขาต้องการ Whale Shark นี่อันนี้ Whale Shark แล้วก็มี Great White Shark อันหนึ่งนี่ตอนนี้เรามี2อัน แล้วเราก็มี เมกาโลดอนอีกหนึ่งตัว กลายเป็นเรามี3ตัวนั่นเอง เพราะว่า มันต้องการเหลืออีก3ตัว ก็คือจีซุน shark Ice Bear Shark แล้วก็ Hammerhead Shark นั่นเอง ก็คือเราต้อง ก็คือจีซุน White Shark เอ้ยจีซุน shark ก็คือเราต้องไปตกที่ อะไรอ่ะ เกาะโบราณนั่นเอง ที่แรกของเรา ก็คือเราต้องเอาจีซุน shark ก่อน นี่แล้วเราก็มีเบ็ดใหม่ enchant เบ็ดใหม่หมดเลย ดีดี ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เรื่อยๆ แล้วเราก็จะไป enchant เบ็ดใหม่กันดีกว่า เขาบอกว่าเบ็ดนี้โหดมากๆ ฟาร์มตังค์ได้ดีมาก และตอนนี้ตังค์เรายังไม่ถึง3ล้านเลย แต่เดี๋ยวเราจะมาซื้อกันแต่อาจจะไม่ใช่ EP นี้เพราะว่า EP นี้อาจจะได้ฟาร์มปลาก่อนเพราะว่า ยังไม่มีปลาเลย ตรงนี้คือที่ประจำของเรานั่นเองมาตรงนี้แหละมา ก็คือเบ็ดที่เหยื่อที่แนะนำก็คือ เหยื่อ อะไรอะหัวปลาเหยื่อหัวปลาไม่ใช่อันนี้หัวปลาหัวปลา นี่เรามี186อันนี่แล้วเราก็ต้องทำให้มันเป็น summer อันนี้เราเป็น สปริงโอ้ยยังไม่ถึงแต่ เขาบอกว่าเขาจะชอบ fish head แต่ เดี๋ยวเราจะลองไม่ใช้ fish head กันดีกว่าว่าจะตกได้หรือเปล่ามาลองดู ก็คือวิธีได้ก็คือต้องเป็น summer ด้วยถึงจะสามารถตกได้ แล้วจะเป็นสีทองหรือไม่ก็สีเงินนี่แหละมาเดี๋ยวตรงนี้ไม่รู้ว่า EP นี้จะเสียเวลากับปลาตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่า บอกว่าตกยากอยู่อันนี้ก็คือเราต้องรอให้มันเป็น อะไรอะ-70หู มาแล้วไม่ค่อยมานะโอ้โห แต่มันเป็นปลาที่ไม่ใช่ปลาอะไรอะที่มันแบบ ปลาข้างบนอะที่มัน อยู่บนน้ำอะอยากได้อันนั้นอะสีม่วงไม่รู้ว่าอันนั้นลบเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันแต่ ถือว่าเบ็ดสวรรค์เฮลิคอปเตอร์โอ้ยไม่ใช่ 15,000 XP โอ้โห ม่วงโอ้อันนี้เป็นอะไรอะ เมกาโลดอนดิอ๋อเออเราเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่ามันเอาไว้ทำเบ็ด750ถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนดีเราจะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ เรียบร้อยเราเก็บอันนี้ไว้เพราะว่าทำเบ็ด750เพราะเราไม่อยาก เก็บ ไว้จะได้ ทำ ยังไม่มาเลยตอนเนี้ยคืออันนี้อยู่ไหนอยู่ยังไม่ summer ก็คือเราต้องรอให้มัน summer ก่อน และใช้เบ็ด และใช้เหยื่อ หัวปลาน่าจะได้ น่าจะประมาณสีทองนะประมาณ legendary แน่นอนเพราะว่า ไม่ใช่ก็ไม่รู้ละ เราควรใช้ดีไหมเนี่ยตอนเนี้ย คือมันนานมากโอ้ตกไป4ปลาแล้วยังไม่ได้ อันนี้วินถ้างั้นเดี๋ยวลองใช้หัวปลาโดยที่เราไม่ได้ใช้ summer กันดีกว่าว่าจะตกได้หรือเปล่าเรามี186อันมา อุ้ยเร็วมาก แป๊บเดียวเลยเนี่ย ไม่ถึง10 นาที เอออันนี้ถือว่าฟาร์มได้อยู่นะ ถือว่าเร็วมาก เนี่ย2 ครั้งประมาณ2 ครั้ง อันนี้ถือว่าเร็วกว่าเฮตตี้ประมาณ2 ครั้ง กด2 ครั้งคือ กดแค่2 ครั้งก็ได้ละ โอ้ยังไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนดูมแล้วไหมเนี่ย คือมัน ตรงนี้น่าจะเป็นที่บอกของเราเนี่ย เออ เดี๋ยวเราดูเรดาร์ปลาดีกว่าว่า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงไหนที่มันจะ อันนี้ยังสปินอยู่ มาดูว่าตรงไหน นี่เดี๋ยวเราตกข้างหลังเกาะนี้ดีกว่า น่าจะต้องมาดูว่า อุ้ย ทอง heavenly ติด heavenly ว้าว ติด heavenly เฉยเลยอ่ะ ได้ประมาณ700 XP โอ้โห เร็วมาก เออ เมื่อไหร่อยากได้ทองอ่ะ ก็คือทองมันอาจจะ แต่ ไอ bird อันนี้ ไอ bird fish เราต้อง อันนี้เราต้องไปตกข้างบนภูเขานั่นเอง ขึ้นภูเขาที่เราไปซื้อเบ็ดสวรรค์ที่เราทำใน EP 30 มั้งจำไม่ได้ เหมือนกัน นานมาก เออ คือมันไม่ออกเลยอ่ะ แบบอะไรอ่ะ ไม่ใช้เบ็ด ไม่ใช้ summer นะเนี่ย ออกยากมาก ตอนนี้เหลือ179อัน แล้วทำไงดีอ่ะ อยากได้อันนั้นเร็วๆอ่ะ ยากเลย ตอนนี้ทำไงดี เออ ถ้างั้นคิดอะไรออกแล้ว เดี๋ยวไปตกที่ประจำเดี๋ยวแต่เราต้องรอให้มัน summer ไงเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแน่นอนอ่ะ เพราะว่า เข้าไป summer ก็คือจบเลย อ้าวแหลกเรียบร้อย ถ้างั้นเราเปลี่ยนเซิร์ฟกัน เซิร์ฟที่2มาดูว่าจะมี summer ให้เราไหม ยังตกไม่ได้เลยนะเนี่ย ขนาดแบบ อันนี้เป็น night เหรอ โอ้ดี night แต่เป็นสปริงเหมือนเดิมเลย เหมือนเซิร์ฟที่แล้วแต่ไม่ใช่ ไม่มีใครเปลี่ยนซะด้วย แบบนี้เราจะตกได้ไหมเนี่ย ยังตกไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปตกเรื่อยๆแล้วกันเผื่อมันได้มาแบบโกงๆจะได้หาอีก2ปลาด้วยเพราะว่า อยากรีบเร็วๆเพราะว่าอยากจะไป ซื้อเบ็ดอันนี้สักทีอะไรอ่ะ โพไซดอน รีบเลยตอนนี้ แต่บางอันเรามีแล้วนะเนี่ยคือเรามีเอเชียแล้ว อันนี้คือชิวๆ คือจีสุดช้างก็คือ มันตกได้ที่เกาะโบราณอย่างเดียวแน่นอนเพราะว่ามันหาไม่ยากหรอกแต่แค่ สีทองมั้งน่าจะสีทองจำได้อยู่ ไวช้างเรามี ยังไม่มีมีแต่เราขอไปตกอีกรอบแล้วกัน มันมาพอดีเลยเซิร์ฟเนี้ย เพราะตอนนี้เรามี whale shark ไปแล้วตัวนึง จำได้อยู่เรามีอยู่ อุ้ย อะไรเกิด อีกโอ้โหเส้นแบบนั้นน่าจะเป็นโบบี้หรือเปล่า ไม่มีใครตกด้วย เราต้องหาเหยื่อแล้วแหละ เพราะไม่งั้นเราวันนี้ไม่ได้แน่ เราตกไม่ได้แน่ไปเลย เหยื่อสาหร่ายดีกว่า โอ้เหยื่อนี้แล้วกัน เหยื่อไหนอะไม่รู้นะตกไปเรื่อยๆเผื่อได้ เราตกได้แล้วเหรอเขาอะ เขาตกได้แล้วอ๋อ ใช่หรือเปล่า โอ้ยมันเอ้าบูเวลอยู่นี่เหรอ ฮะ อะไรวะเนี่ย บูเวลอยู่นี่อ่ะ คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีแล้ว เราต้องหาเหยื่อแล้วแหละไม่งั้นไม่ได้แน่ เดี๋ยวต้องหาเหยื่อนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เหยื่อ สาหร่ายแล้วกัน หัวปลาแล้วกันเรามีตั้ง170มาเราดูว่ามันจะตกได้ไหม อ๋อ โอ้คือรอบแรกก็ไม่ได้สุดยอดเลย อุ้ยมาแล้ว เฮ้ยมันชอบจริงดิ มันชอบหัวปลา เฮ้ย เลือกถูกด้วย มันสองครั้งติดเลยโอ้โหแต่มันชอบหัวปลา คือติดเลยอะเพิ่งได้ คือหัวปลาเหมาะกับ whale shark จะโอเค ก็คือเราได้สองไม้สองไม้ได้เลย ก็คือมันใหญ่มากโอ้โห นี่ไง 9,000 อันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้ 9,200 โอ้โห อันนี้ 9,200 อันนี้ 9,000 9,018 เลยโอ้โหโคตรใหญ่ เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวเราไปขายดีกว่าเดี๋ยวเราไปไอ้นี้ดีกว่าไปประเมินปลาดูดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ เราก็อยากรู้ไงเอ้ยอันนี้ส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะโมบิลอ่ะโมบายอันนี้ก็เราพูดผิดเราขอโทษเราจะไม่ โอเคไม่เป็นไร เราเบิร์ปลาก่อนไหนเราตกได้สองไม้คือ ตรงนี้เกิน หัวปลาคือโคตรเกินอ่ะ เราตรงนี้แล้วกัน ก็คือถ้าอยากได้ enchant ใหม่ก็คือเราต้องคุยกับคนนี้แล้วเราก็ให้ปลาที่มันอัปเดตใหม่นั่นแหละ เก็ตไว้ โอ้เนี่ยมันต้องปลาตัวใหม่ถึงจะสามารถได้ enchant ใหม่2อันนั่นเองก็คืออัปเดตมาแค่2อันอันใหม่นั่นเองให้อัปเดตอีกที29 มีนา ขายก่อนได้ 1,500 นะมาลองดู Great White Shark รุ่นนี้กันว่า จะได้เท่าไหร่ 9,018 อันนี้ได้ 5,000 เออแล้วเราดู 9,200 แล้วกันว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้เยอะกว่านิดนึงอันนี้ได้ 5,000 ไม่รู้น่าจะต่างกันอยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวไปต่อกันดีกว่าเกี่ยวกับ จินซูหรือเบ็ดเอ้ย